เมื่อพูดถึงเรื่องการสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยการที่ผมมาทำงานการสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยมีปัจจัยมาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ทั้งจากการที่มีอาชีพในด้านการทำวิจัย เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับมีการอ่านหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เล่มต่างๆนะครับจำนวนมากแล้ว พออ่านแล้วก็จะรู้สึกว่า มีความสนุกสนานนะครับมีความน่าสนใจแล้วก็เลยเกิดอยาก จะเล่าให้คนอื่นได้ฟังบ้างนะครับว่า มันสนุกยังไงนะครับ การที่มีพื้นฐานทางด้านความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองโลก สมัยใหม่ด้วยสายตาที่เห็นประโยชน์แล้วก็เห็นโอกาสนะครับ แทนที่จะมองแต่ข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดของวิทยาศาสตร์และตัวเทคโนโลยีซึ่งเป็นผลจากวิทยาศาสตร์อีกทีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหากมองใน ภาพรวมของสังคมโดยรวมเนี่ย จะเห็นว่าการตระหนัก ในความ รู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย จะช่วยให้สังคมเนี่ยมีศักยภาพนะครับในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ กล่าวได้ว่าแทบจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศได้เลยทีเดียวนะครับ การที่เยาวชนจะสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ย จึงเป็นผลดีนะครับทั้งกับตัวของเยาวชนเหล่านั้นเองนะครับหรือว่าประเทศชาติโดยรวมนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังช่วยนะครับให้เราเข้าใจ ให้เราเห็นความจริงในของชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งความรู้มุมมองแบบนี้ มันจะไปช่วยส่งเสริมความรู้ในทางสังคมศาสตร์ศิลปศาสตร์ปรัชญาและแม้แต่ ความเชื่อในลัทธิศาสนามันไม่ได้ขัดแย้งกันไปซะทั้งหมดนะครับฉะนั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเราเข้าถึงสัจธรรมช่วยเราเข้าใจตัวเราเองแล้วก็จักรวาลรอบตัวได้ครับ